สวัสดีครับพบกับเตอร์ Car Freedom นะครับสำหรับวันนี้จะมาพูดถึงเจ้า BMW i3 eDrive นะครับ สามสิบห้า แอล นะฮะ ที่เป็นขุมพลังนะครับ ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ รายละเอียดจะเป็นไง เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับสำหรับเจ้า บี เอ็ม i3 eDrive นะครับ สามสิบห้า แอล ใหม่นะครับ เปิดตัวที่เรียบร้อยมาพร้อมขุมพลัง อี วี นะครับ ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ที่มีพละกำลังสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบห้า แรงม้านะสำหรับเจ้า ไอ สาม ตัวนี้เนี่ยก็มาแน่นอนครับมาขุมพลังไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังสูงสุดถึง สองร้อยแปดสิบห้า แรงม้า ซึ่งแบตเตอรี่เนี่ยเป็นแบบชนิดลิเธียมไอออนนะครับความจุ เจ็ดสิบจุดสาม กิโลวัตต์นะครับผมชาร์จ หนึ่ง ครั้งเนี่ยสามารถวิ่งได้ระยะทางประมาณนะครับ ห้าร้อยยี่สิบหก กิโลเมตรเลยนะครับตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี นะครับของประเทศจีนนะโดยใช้พื้นฐานของซีรีส์สามนะครับรุ่นที่ฐานล้อยาวนะครับในการผลิต ไอ สาม ในรหัส จี ยี่สิบแปด นะพร้อมวางจำหน่ายในประเทศจีนนะครับในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้นะฮะสำหรับเจ้าภายนอกนะครับภายนอกของเจ้า ไอ สาม นะก็คือเป็นรถซีดานนะครับภาพลักษณ์โดยรวมเนี่ยต่างจากซีรีส์สามรุ่นปัจจุบันมากพอสมควรนะแต่ยังให้แพลตฟอร์มนะครับสำหรับ บี เอ็ม Care นะครับเช่นเดียวกันนะจุดเด่นชัดเจนที่สุดสำหรับรถรุ่นนี้คือระยะฐานล้อใหม่ที่มีขนาดความยาวนะครับขึ้นจากซีรีส์สามเนี่ยถึงขนาด หนึ่งร้อยสิบห้า มิลลิเมตรนะครับและกันชนใหม่นะครับทำให้ความยาวโดยรวมของรถรุ่นนี้มากถึงนะครับ สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง มิลลิเมตรส่วนไฟหน้าดีไซน์แบบ แอล อี ดี นะครับที่ไม่มีหยักด้านด้านหลังนะครับพร้อมช่องดัดลมบริเวณนะครับแก้มข้างตัวรถนะครับและกันชนหน้าหลังนะครับส่วนกระจังหน้านะครับเป็นทรงไตคู่แบบปิดทึบนะครับตามฉบับรถยนต์ไฟฟ้านะครับที่ไม่ต้องการอากาศในการเผาไหม้เหมือนกับเครื่องยนต์สันดาปทั่วไปนะด้านระบบขับเคลื่อนนะครับมาพร้อมกับเทคโนโลยี eDrive นะครับ เจเนอเรชันที่ห้านะครับซึ่งจะได้รับมอเตอร์ไฟฟ้าขับเป็นขับหลังนะครับผมให้กำลังสุด สองร้อยแปดสิบสอง แรงม้าแรงบิดที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับสูงถึงร้อยเนี่ยอยู่ที่ หกจุดสอง วินาทีเท่านั้นนะครับช่วงล่างนะครับได้ได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งหมดนะครับโดย อาร์ แอนด์ ดี เนี่ยของ บี เอ็ม นะครับ Automobile นะครับเพื่อให้รับรองสภาพถนนนะครับไลฟ์สไตล์ของผู้ขับขี่และครอบคลุมห่วงโซ่อุปทานในจีนนะครับเนื่องจากรถรุ่นนี้จะผลิตในประเทศจีนที่โรงงานนะครับเซินหยานนะครับแบตเตอรี่ชนิดลิเธียมไอออนนะครับความจุ เจ็ดจุดสาม กิโลวัตต์นะครับการชาร์จหนึ่งครั้งนะครับสามารถวิ่งได้ประมาณที่ ห้าร้อยยี่สิบหก กิโลเมตรนะครับตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี นะครับของประเทศจีน โดยชาร์จเนี่ย สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาอยู่ที่ สามสิบห้า นาทีนะครับการชาร์จแบบเร่งด่วนในเวลา สิบ นาทีนะครับสามารถวิ่งได้ไกลถึง เก้าสิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับให้อัตราสิ้นเปลืองที่ สิบสี่จุดสาม กิโลวัตต์นะครับสำหรับภายในห้องโดยสารนะครับจอมีจอแบบดิจิตอลขนาดยาวนะครับและโค้งมนที่เผยให้เห็นนะครับทั้งจอเรือนไมล์และจอ Infotainment แยกจากกันนะครับผมและรับรองระบบปฏิบัติการ iDrive นะครับที่ยกมาจากเอ่อเจ้า ไอ หก นะครับและ บี เอ็ม ไอ สี่ นะสำหรับเจ้า บี เอ็ม ตัวนี้นะครับจะถูกเดินสายผลิตในโรงงาน บี เอ็ม นะครับผมตั้งอยู่ในเมืองเซินหยางนะครับผมและจะวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศจีนในช่วงเดือนพฤษภาคม ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะ ยังไงก็ฝากติดตามกันไปด้วยครับสำหรับเจ้า บี เอ็ม ตัวนี้นะ จริงๆพื้นฐานคล้ายๆกับซีรีส์สามเลยนะครับ มิติตัวรถก็คือเป็นรถซีดานคล้ายๆกันนะครับ แล้วก็ก็คือเป็นปังเออเป็นรถที่เป็นไฟฟ้า อี วี ล้วนนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะสำหรับเจ้า บี เอ็ม ตัวนี้นะฮะ แล้วก็ด้วยหน้าตาที่หล่อเหลาเอาการนะครับสไตล์ บี เอ็ม นะสำหรับแฟนๆชาวไทยก็อดใจรอนิดเดียวนะครับ ผมเชื่อว่าคันนี้นะครับ บี เอ็ม ประเทศไทยน่าจะนำเข้ามา จำหน่ายในบ้านเราอย่างแน่นอนนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมสำนีเตอร์คาร์พี่น้องลาไปก่อน สวัสดีครับ